สวัสดีครับคุณผู้ชม มาพบกับช่องมากินข้าวกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มีเมนูนำเสนอครับ ต้มยำปลาบู่กันครับผม ตัวนี้ซื้อมาราคาสามสิบบาทเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวมาทำปลาเลยครับ ทำปลาแล้วครับ ครับเลย เนื้อขาวมากครับปลาสดๆครับผม ปกติตามตลาดเขาจะขายโลร้อยกว่าบาทนะครับถ้าจำไม่ผิด ตอนนี้เราซื้อของเราเองนะครับพอดีทีมงานเขาไปดักลอบกุ้งครับแล้วได้ปลามา ก็เลยซื้อราคาที่ถูกสามสิบบาท เรียบร้อยครับ เดี๋ยวปลาไปล้างครับเกลือครับ ทำปลาเรียบร้อยครับท่านผู้ชมดูเนื้อปลาครับขาวมากเลย เปิดไฟตั้งน้ำให้เดือดครับ เกลือครับผม ข่า ตะไคร้ กระเทียมทุบครับ หอมแดง มะขามเปียก ปิดฝารอน้ำเดือดครับ ปลาสดๆของเรา ใส่เลยครับ น้ำเดือดแล้วมาปรุงเครื่องกันเลยครับ แล้วแต่ความชอบนะครับอาหารไม่มีผิดไม่มีถูกครับ รสดีครับ ชูรสครับ มะเขือเทศครับ พริกขี้หนูสวนครับ ตำพอหยาบ ให้มันหอมเผ็ดหน่อยๆ น้ำเริ่มเปรี้ยวครับตักมะขามออก น่าจะหมดแล้วครับ รอสุรสเติมผักครับ มาเติมผักกันเลยครับ ใบมะกรูดครับ กะเพรา ต้นหอมผักชีครับใส่เป็นเลยครับผม พริก ที่เราย่างไว้ครับ หักใส่เลย เดี๋ยวตักใส่ชามแล้วกินข้าวด้วยกันเลยครับผม ต้มยำปลาบู่